ดีค่ะทุกคนเราจะมาสอนทุกคนพับ เครื่องบินที่แรง แล้วไกล ตรงง่ายและชนะง่ายมาดูกัน เตรียมกระดาษแบบไหนมาก็ได้นะพับครึ่งนะ พับครึ่งแบบนี้นะก็รีดนะรีดตรงนี้นะเดี๋ยวแป๊บนึงระวังโทรศัพท์ก่อนละกัน พับครึ่งให้ตรงแล้ว พับใหม่ก่อนนะมันไม่ตรง ตรงนี้ค่ะตรงตรง แล้วก็กางออก แล้วก็พับตรงนี้นะ พับตรงนี้นะแล้วก็รีดทั้งสองข้างนะ โอเคเราขอวางก่อนไม่ถนัด นะฮะ เฮ้ย รีดนะทุกคนรีดแล้วก็อีกข้างนึง นะ ให้หนึ่งมันไม่ถนัดก็วางเหมือนเดิม เดี๋ยวทุกคนมองไม่เห็นไง ต้องให้ตรงกันนะของเราอาจจะไม่ค่อยตรงนะแต่ว่าก็แรงดีแหละ ให้ปากมันแหลมก็พอนะให้ปากเครื่องบินมันแหลมตอนแรกมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมพับตรงนี้ลงไปด้านล่าง นะ แป๊บนึง พับหักตรงนี้ ตรงกลางแป๊บนึงนะเดี๋ยวบอกให้ดู โอเครีด พับลงมาแบบนี้นะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยแบบพับแบบนี้ ทั้งสองข้างแบบเหมือนเดิมเลยนะ ด้านบนนะ นี่ได้พับนี้นะสองด้านนี้ โอเค ไปหนึ่ง พับง่าย easy แรงร่อนดีด้วย ชนะใครไม่ออก ไม่แพ้แน่นอน เพราะว่าเราจะนับที่พุ่งไกลนะ เพราะมันไกลอยู่นะมันบินไกล ฮะ ไม่รู้ทำไมนานจังคิวเยอะหรือเปล่า รีดนะทุกคนรีดนะรีดไว้ รีดไว้นะรีดไปทั้งสองข้าง ทั้งสองข้าง ให้ปากมันแหลมก็พอล่ะ มัมมัมกู๊ดบอย มัมมัมเก่งมาก ไม่ใช่ละแค่นี้สวย นี่ทุกคนก็ประมาณนี้นะ อันนี้ไม่ต้องใช้นะ อันด้านล่างไม่เกี่ยว แล้วก็พับครึ่งเลย ครึ่งไปตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราพับ ดี แล้วก็พับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน มันไม่ถนัด ก็คล้ายๆพัดลมมันลมเย็นเลย แต่ที่พัดก็ได้ แต่มันจะเหนื่อย เราจะมาทำเครื่องบินต่อละแป๊บนึง นี่ มันต้องรีดด้วยนะ พับแล้วก็รีด ถ้าคนดูไม่ได้ก็ เอา วางไม่ได้หรอ ไม่ได้ ไม่เป็นไร แล้วก็จะพับครึ่งเนาะ แล้วก็รีด รีดด้วยนะทุกคน ให้มันตรงเลยนะ ถ้าไม่ตรงก็อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ สู้เราไม่ค่อยได้ ของเราอาจจะไม่ค่อยตรงขนาดนี้นะ ให้ปากมันแหลมก็พอละ บอกดี ปากคือตรงนี้นะทุกคน ปากคือตรงนี้ แล้วก็พับตรงนี้เข้ามาเลยตามระยะที่เราอยากได้ ไม่ต้องพับตามคลิปก็ได้ ก็คือแบบตามระยะ ไม่ต้องเอาตามระยะคลิปก็ได้นะ ตามใจตัวเอง อยากได้แบบไหนก็ได้ อุ้ย มันใหญ่จัง ก็จะได้แล้วนะคะ แบบนี้ รุ่น แต่ว่าปากเราอาจจะพับนะทุกคน ไม่ต้องพับก็ได้นะ เราจะพับเพราะว่าเดี๋ยวปากเบี้ยว เวลาชนปุ๊บหนึ่งมันก็จะเบี้ยว มันก็ไม่แรง ก็จะพับก่อนแล้วกัน เอากล้องไว้ตรงไหน เดี๋ยวทุกคนไม่ได้ พับเข้าไปแบบนี้ แล้วก็บีบ แล้วก็พับ บีบแล้วก็พับ มันก็จะได้ นี่ก็เป็นประมาณนี้ เวลาชนจะได้ไม่หัวแตก เดี๋ยวไปเล่นให้ดูเลย แข่งกับเพื่อนๆ แข่งกับคันแรงๆ คันไม่ค่อยแรง มา